โอ้ย โอ้ นี่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะพาท่านมากู้ลอบอีกแล้วนะครับ บรรยากาศเช้าๆแบบนี้บรรยากาศสดใสดีนะครับ ครับเราไปชมกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับสถานที่ดักลอบของผมนะครับ เป็นร่องน้ำ แล้วก็มีต้นไม้ขึ้นปกคลุมนะครับ มีต้นไม้ขึ้นปกคลุมนะครับ ลอบสองลูกนี้ดักอยู่ที่ตรงนี้หลายวันแล้วนะครับ ก็ยังติดปลาดีอยู่นะครับ วันนี้เรามาดูกันครับว่าจะติดปลาหรือไม่ติดนะครับ ติดครับติดครับติดแน่นอนครับ มีปลาอยู่ในลอบแล้วนะครับ เรามาดูกันเลยดีกว่านะครับจะติดหรือไม่ติดนะครับ โอ้ย โอ้ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ ดูครับดูครับ ดูครับดูครับปลาครับ โอ้ ปลาครับ เราก็ดักไว้ที่เดิมอีกนะครับ ติดดีครับติดดีครับ เราก็จะทำการดักไว้ที่เดิมอีกนะครับ เรามาดูอีกลูกกันนะครับ ดูอีกลูกกันครับ ดูครับ โอ้ ดูครับ ดูครับ ติดดีครับ โอ้โห ติดดีครับ ปลาดูดครับปลาดูดครับไม่ออกครับ ครับเราก็ทำการดักไว้ที่เดิมอีกนะครับยังติดดีอยู่เลยครับ เสร็จแล้วครับ เราก็กู้ลอบเป็นอันเสร็จครับแล้วเราก็ดักไว้ที่เดิมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เรามาดูปลาวันนี้กันเลยนะครับ พอได้อยู่นะครับ ตัวสวยๆดีนะครับ ดูครับ ดูครับไซส์สวยๆนะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ